โดยสปิริตครับบนเวทีครับนักกีฬาก็ต้องแม่นในกฎกติกาอยู่แล้วครับ29กับ20ซ้ายนะครับทางด้านของมูฮัมหมัด แสนสิรินี่แม่หนักแรงครับแต่ว่าช้าหน่อยครับ โอ้โห
โอ้ระวังครับระวังครับระวัง
แม่ทักทายแรงดีเหลือเกินครับ แม่ถ้าคนไทยก็สวัสดีครับชาวต่างชาติก็ต้องสัมผัสมือครับ แต่มวยไทยทักทายแบบนี้นี่มีโอกาสหลับได้นะครับ ตีนซ้ายแข้งซ้ายตวัดเข้าไปมาอีกแล้ว ไม่แล้วซ้ายกับขวาด้วยครับเอาละครับงามไส้เลยครับใครช้ากว่านี่โดนแน่นอนครับใครช้ากว่าโดนครับ แสนสิริจะรอไม่ได้นะครับ โดนก่อนเจ็บก่อนจุกก่อนไปก่อนได้ครับ
ประเภทนายกสมาคมนักลงทุนจริงๆนะครับสำหรับแสนสิริครับชื่อเล่นก็เจ้าเพชรแหละครับ มีคู่แฝดเจ้าพงก็คือพงศิริ โอ้โหดีซ้ายแรงจริงๆครับมูฮัมหมัด วันนี้ต้องเข้าให้ถึงตัวเลยครับแสนสิริครับ
ต้องบังต้องเก็บต้องฝ่าดงแข้งเข้าไปครับอย่ารับเยอะครับ ดูจะแก้ปัญหาไงครับตีนซ้ายหมัดซ้ายของมูฮัมหมัด แม่มาเป็นแพ็คคู่เลยครับ วัดระยะวัดระยะใกล้ๆนวมชนนวมปลายเท้าติดปลายเท้าอ้าวซ้ายหน้า แม่ไป มัวแต่ไปง้างนี่ซ้ายมาอีกแล้วครับ ซ้ายมาโดนเข้าไปนี่เยอะๆมันจะช้ำนะครับ โดยเฉพาะท่อนแขนขวา
ดูแล้วก็ไม่เครียดนะครับมูฮัมหมัดครับ รอจังหวะที่แสนสิริเดินเข้ามาแล้วก็โบกด้วยกำปั้นครับ
ต้องบอกว่าร่างกายใหญ่โตหนุ่มด้วยสดด้วยนะครับ อยู่ที่แสนสิริแล้วครับจะจู่โจมเจาะถึงตัวได้หรือเปล่าโอ้โหโดนขวาอีกแล้ว แม่มวยซ้ายก็จริงแต่ว่าตบขวานี่แม่นนะครับ แล้วต่อยแบบสบายๆนะครับดูครับไม่เกร็งครับ แม่อย่างนี้มูฮัมหมัดบ้อกสบายครับ
โอ ย แม่โดน
ต้นขาต้นขาต้นขาครับคุณมนุษย์
เคยมีตำหนิมาแล้วนะครับแสนสิริครับเคยโดนเตะขาจนร่วงมาแล้วครับ
อย่างว่าครับโอ้เจ็บนะครับนี่ต้นขาขวาครับโอ้
โอ้โห มีอาการครับ
จะไหวหรือเปล่าครับ แล้วดูครับความเป็นนักสู้ของแสนสิริครับ ยังไงอย่างนั้นครับแม่ร่างกายอาจจะ ดูครับ สู้สรีระกล้ามเนื้อของ มูฮัมหมัดไม่ได้แน่นะครับดูรูปร่างกันแล้วกันครับแต่ว่าหัวใจเนี่ยครับพยายามเดินเข้าไป กัดฟันแล้วครับแม่ โดนจนชาหรือเปล่าครับต้นขาขวา
โอ้โหเข่าซ้ายครับ
โอ้
อ๋อใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น
เบรกก่อนเบรกครับเดินใกล้ๆครับแสนสิริ จะซื้อด้วยกำปั้นแล้วครับแต่ว่ามูฮัมหมัดนี่ก็ต่อยแบบสบายๆนะครับดูครับ ไม่เกรงไม่กดดันอะไรครับโยกมียั่วมีจังหวะดึงนะครับดูครับ แม่เดินเข้าหาอย่างนี้บางคนชอบนะครับ ต่อยกับมวยเดินชนแบบนี้ เลือกเอาเลยครับเลือกเอา ลงทุนแล้วคุ้มค่าไหมแสนสิริ โอ้ยดูเหมือนจะมีอะไรบริเวณขมับหรือเปล่าครับ หน้าแดงเลือดซึมๆมาหรือเปล่าครับ
โอ้โหโดนหมัดนี่หน้าตาบวมปูดไปหมดเลยครับแสนสิริครับ ประเภทขอหมัดเดียวโป้งเดียวเลยครับโอ้โหแต่ว่า อาวุธของโมฮัมหมัดเซซาลานิโคโจรีนี่ก็มาเรื่อยๆครับ เกี่ยวไว้เตะตัดล่างล้มลงไปอีก
ประเภทคนยอมเจ็บอยู่แล้วครับทางด้านของแสนสิริครับจะซื้อด้วยกำปั้นครับ โอ้แกเร็วแกคล่องนะครับดูครับแล้วไม่ตกใจครับมูฮัมหมัดเป็นทุกลูกครับเกี่ยวบังโต้คืน แม่ ยังจะเชิญชวนให้เตะครับดูครับ
โดนยังไงก็ไม่ยุบครับ ก็พยายามจะแลกหมัดด้วยเลยครับแสนสิริครับ เดินลุยเข้าไป โอ้โหโมฮัมหมัดนี่ก็เตะมันเลยนะครับเดินเข้าไปหาแบบนี้ ทั้งงัดทั้งเตะ นี่ครับแบบ ต่อยแบบสบายๆนะครับโมฮัมหมัดครับ
ครับเดินเร็วขึ้นครับทางด้านของแสนสิริ
ต้องเดินบ้างนะครับโมฮัมหมัดครับ
มีอะไรครับ กรรมการจะเตือนนะครับ นี่ขนาดออกอาวุธขนาดนี้ไปถอยซะเยอะกรรมการก็จะนับในใจครับ แม่ดูอาวุธของแสนสิริเหมือนจะไม่ได้กดดัน มูฮัมหมัดเท่าไรนะครับดูครับออกไปแกยืนเกรงให้ออกเตะให้เตะเลยครับ
โอ้เจอศอกโอ้ย
ดูครับ
แม
ขาสั่นเลยนะครับ
่
ดักศอกขวาเข้าไปโอ้เจ็บเลยครับแสนสิริ
ภาษาฝรั่งบอกว่าเป็น chicken dance เลยนะครับแบบนี้ ขาปัดขวาขาแกว่งเลยครับ โอ้แต่ก็แค่แป๊บเดียวครับดูครับเดินเข้าใส่เลยครับแสนสิริครับ
โอ้ต่อยแบบแม่ทิ้งกาดเลยครับทำเป็นเหนือชั้นเลยนะครับทางด้านของมูฮัมหมัด
แต่จะไปประมาทไม่ได้นะครับ
ลดกาดครับ
ทำต่อยสบายๆแบบนี้เห็นรวมมาแล้วหลายรายครับ โอ
ดูครับ
้ย ดูครับ
โอ้โหขมับด้านซ้ายนั้นบวมเป็นเนินระนาดไปแล้ว
ครับมาดูกันต่อเลยจะลงเอยแบบไหนครับ แสนสิริกับโมฮัมหมัดเซซาลานิโคโจรีครับ
เป็นด้วยนิ่งด้วยครับมูฮัมหมัด อิหร่านชุดนี้นี่ไม่ธรรมดาครับ หลายๆรายหลายๆตัวนี่เก่งเลยนะครับ อาวุธออกไปดูเหมือนจะไม่สะเทือนเลยนะครับ น้ำหนักทิศทางของแสนสิริโอ้โหดูครับ ขมับด้านซ้ายนั้นบวมปูดนะครับแต่ว่าหัวใจครับยังบวกอยู่ครับดูครับ ดูครับทำเหนือชั้นเลยครับมูฮัมหมัด
สับต้นขาไปครับแม่แต่ว่าตอนนี้ครับแสนสิรินี่น่าจะชาไปทั้งตัวเลยนะครับ พยายามเดินลุกไล่จะเอาคืน แต่อาวุธของแสนสิริโดนโมฮัมหมัดนี่ไม่สะเทือนจริงๆครับโดนแล้วเฉยๆ ครับยืนให้ต่อยเลยครับ
โอ้ดูครับแม่ดูครับ
โอ้โห เลือกเอาเลยครับโมฮัมหมัดเซซาลานิโคโจรี
แม่ถ้าอายุเท่าๆกันนี่สนุกแล้วครับคู่นี้อย่างว่าครับกล้ำศึกมานานครับทางด้านของแสนสิริ ก่อนหน้านี้ครับแม่ ประเภทสายบวกนะครับ อายุนั้นแค่29อาจจะดูไม่เยอะครับถ้าตามอายุของนักกีฬาครับแต่ว่านักมวยไทยนี่ต่อยกันนะ5 ขวบ6 ขวบครับ แล้วแสนสิริเจอคู่ต่อสู้แต่ละคนใช่ไหม ยังกับหินหินนะครับดูครับ นี่ถ้าไม่ใช่แสนสิริน่าจะไปแล้วนะครับ แต่ดูครับความเป็นนักสู้ของเขาครับแสนสิริแฝดอโยธยา
แม่คอยดักซ้ายอย่างเดียวเลยครับโมฮัมหมัดครับ
มีเฮเหมือนกันครับ เริ่มจะมีเฮขึ้นมาเหมือนกันครับ
แม่ต้องเดินลุยนะครับแสนสิริครับโอ้โหโดนแล้วก็มีสั่นเหมือนกันครับ โมฮัมหมัดเซซาลานิโคโจรี แม่จะไปประมาทครับไป ทิ้งการหลอกล่อให้แสนสิริต่ออย่างเดียวไม่ได้นะครับ
กองเชียร์ พยายามจะกระตุ้นนะครับ
มีศอกครับ งัดอัปเปอร์คัต เอาละครับเดินลุยบ้างเลยครับโมฮัมหมัดครับ โอ้โห
วางขวาสวยครับวางขวาดอกนี้ดอกแม่โมฮัมหมัด ไม่สะเทือนจริงๆครับ โอ้ต้องยอมหัวใจของแสนสิรินะครับ ปลายแรงครับปลายแรงขึ้นมาครับมา โอ้โหเปรี้ยไปเหมือนกันครับโมฮัมหมัดแต่ว่ายังมีแข้งซ้ายเอาดันล้มลงไป โอ
โอ้โห
้ ยก้นหนักเหมือนกัน
โอ้โหตุนไว้เยอะเลยครับ โมฮัมหมัดเซซาลานิโคโจรีครับชนะคะแนนไปแบบไม่เอกฉันท์ครับ2-1 เสียง